สวัสดีจากประเทศเยอรมนีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณรตีนะคะ วันนี้เช่นเคยค่ะ มาอยู่ที่ครัวคุณรตีอีกแล้วนะคะ มาดูว่าคุณรตีจะทำอะไรวันนี้นะคะ เป็นอาหารเลี้ยงปากเลี้ยงท้องตัวเอง <laughs> วันนี้คุณรตีจะทำข้าวเหนียวนะคะ แต่ทำเล็กๆ คือทำไม่เยอะค่ะ ทำเฉพาะตัวเองทานคนเดียวนะคะ ทำยังไง เดี๋ยวให้ดูค่ะ นี่คือข้าวเหนียวนะคะ ที่คุณรตีซื้อมาจาก Asian Supermarket นะคะ ก็เป็นข้าวเหนียวไทยนี่แหละค่ะ Royal Thai น่าจะเป็นข้าวตราฉัตรนี่นะคะ ถุงนี้หนึ่งกิโลค่ะ ซื้อมาประมาณ กิโลละหรือถุงเนี้ยซื้อมาประมาณ สามยูโรเศษๆนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณรตีจะนึ่งข้าวเหนียวนะคะ แต่เมื่อคืนไม่ได้แช่ไว้ ก็เลยจะมาแช่แบบด่วนๆค่ะ นะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าแช่แบบด่วนๆตามวิธีของคุณรตีเนี่ยทำยังไงนะคะ อันนี้ข้าวเหนียวเรามีแล้วนะคะ นี่ค่ะ คุณรตีก็เทออกจากถุงนะคะ ก็จะทานประมาณนี้แหละค่ะ ทานคนเดียวนะคะ จากนั้นก็เอาข้าวนี้ค่ะ เทใส่ในถ้วยนี้ลงไปก่อนนะคะ เทใส่ไปให้หมด หลังจากนั้นนะคะ คุณรตีก็เอาน้ำร้อนค่ะ นี่ต้มให้เดือด แล้วก็เอามาแช่ข้าวเหนียวค่ะ วิธีนี้เป็นทางลัดนะคะ ทำให้ข้าวเหนียวนิ่มไว แช่น้ำร้อนไว้ เรียบร้อยนะคะ ก็คนๆไว้ก่อนให้เขาเข้ากันให้เรียบร้อย ให้ทั่ว เสร็จแล้วค่ะ นี่เดี๋ยวแช่ข้าวเหนียวนะคะ เดี๋ยวรอ สักพักหนึ่งนะคะ คุณรตีจะทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ นาทีหรือ หนึ่งชั่วโมงนี่แหละค่ะ ถึงจะมานึ่งนะคะ เดี๋ยว รอดูตอนต่อไปนะคะ นี่คือข้าวเหนียวที่คุณรตี แช่ไว้แล้วนะคะ คือเอาแช่น้ำร้อนไว้ ทำทางลัดนะคะ เมื่อคืนไม่ได้แช่ทิ้งไว้ ก็เลยเช้าตื่นขึ้นมาตามที่บอกกันนะคะ ก็เลยเอาแช่น้ำร้อนไว้ก่อน หลังจากนั้นนะคะ ก็มากรองเอาน้ำออกค่ะ นะคะ เนี่ยก็เหลือแต่ข้าวอยู่ในถ้วยใบนี้นะคะ เสร็จแล้วคุณรตีจะเอาเข้าไปนึ่งในเตาไมโครเวฟนะคะ ตอนจะนึ่งเนี่ยทำยังไงนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือนี่ค่ะ เอาข้าวมาใส่ในถ้วยใบนี้ หลังจากนั้นนะคะ คุณรตีก็จะเอาน้ำมันพืชนี่ค่ะ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ หรือประมาณหนึ่งช้อนชาแล้วแต่นะคะ ประมาณนี้ค่ะ ก็กะประมาณเอา <laughs> นะคะ เอาคลุกผสมลงไปในข้าวนะคะ นิดหน่อยนะคะสักครึ่งช้อนก็พอ นี่ค่ะ ก็คลุกลงไปในข้าวที่เราจะเอาเข้าไปนึ่งในไมโครเวฟ ทำไมถึงต้องคลุกน้ำมันพืชเข้าไปนะคะเหตุผลก็คือ ไม่ให้ข้าวมันเหนียวมากติดไม้ติดมือหรือ ไม่ให้ข้าวเหนียวติดภาชนะ นะคะนั่นคือเหตุผลหลังจากนั้นก็เอาข้าวนี้ค่ะ ไปใส่ในเตาไมโครเวฟนะคะ นะคะ ใส่ไมโครเวฟนะคะ แล้วเปิดไมโครเวฟไปที่ระดับไฟสูงสุดนะคะ ใช้ฝาครอบ นะคะด้านในฝาครอบถ้วยข้าวไว้นะคะ ปิดฝาไมโครเวฟค่ะ เสร็จแล้ว เราจะนึ่งประมาณ สามถึงสี่ นาทีนะคะ นี่ค่ะเปิด ตอนนี้ไมโครเวฟทำงานแล้วค่ะข้าวเหนียวกำลังนึ่งนะคะ รอดูว่าตอนข้าวเหนียวนึ่งเสร็จแล้วเนี่ย จากไมโครเวฟจะเป็นยังไง รอดูกันค่ะตอนนี้ผ่านไปแล้วสี่นาทีนะคะมาดูกันค่ะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวใส่ถุงมือก่อนกันร้อน ร้อนหรือเปล่าเนี่ยนะคะ เปิดฝาออกมานะคะ นี่ค่ะ นี่คือถ้วยข้าวนะคะ นี่ค่ะที่นึ่งผ่านไปสี่นาทีแล้วต้องทำยังไงต่อไป พอนึ่งสี่นาทีนะคะสี่นาทีแรก เราก็เอาน้ำน้ำซาวข้าวนี่ค่ะอยู่ในนี้คุณรตีเตรียมไว้นะคะน้ำซาวข้าวสักประมาณช้อนสองช้อนนี่แหละค่ะนะคะ นี่ ราดลงไปก่อนแล้วก็คลุกนะคะ ใช้ช้อนนะคะ คลุกข้าวคือกลับทางนั่นเองนะคะกลับทางข้าว นี่ค่ะ เรียบร้อยจากนั้นก็เอากลับไปนึ่งในไมโครเวฟอีกนะคะใส่ไมโครเวฟเข้าไป ฝาครอบนะคะ เสร็จแล้วนึ่งต่อประมาณ สองถึงสาม นาทีนะคะคุณรตีจะลองทำสามนาทีค่ะ ตั้งสามนาทีแล้วนะคะเดี๋ยวรอดูอีกค่ะว่าหลังจากสามนาทีแล้วจะเป็นยังไง รอดูต่อไปนะคะสามนาทีผ่านไปแล้วค่ะ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าข้าวเหนียวที่อยู่ในเตาไมโครเวฟเนี่ยจะมีหน้าตาเป็นยังไง มาดูกันค่ะ เปิดออกมาแล้วนะคะ เปิดฝาออกมา <laughs> นี่ค่ะ มาแล้วมาแล้ว อุ๊ย หน้าตาดีดีค่ะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวเดี๋ยวหยิบมาชิมดูว่าจะนิ่มไหม อุ๊ย นิ่มค่ะ เหมือนข้าวเหนียวเรานึ่งปกติเลยนะคะ นิ่มนิ่ม <laughs> เหมือนจริงๆค่ะ เหมือนกับข้าวเหนียวที่เรานึ่งใส่หวดนึ่งข้าวปกติเลยนะคะ เนี่ย อ่ะ ทีนี้ เวลาเอาออกทำไง ก็เอาออกปกตินี่แหละค่ะจากถ้วย ถ้าบ้านเราก็คือถ้านึ่งข้าวแล้วคือสายข้าวนะคะ แต่ตอนนี้คือหนึ่งเราไม่มีที่สายข้าวไม่มีอะไร คุณรตีก็ใช้นี่ค่ะ ใช้กระดาษไข นะคะ ใช้กระดาษไขที่เป็นกระดาษที่รองอบขนมปังนะคะ นี่ ก็เอาออกมาก่อน เอาออกมาจากถ้วยก่อนนะคะ มาก่อน นี่ค่ะ ออกให้เกลี้ยง หลังจากนั้นก็ทำเหมือนเราสายข้าวเลยค่ะ นะคะ <laughs> อร่อย ก็ทำเหมือนเราสายข้าวปกตินี่แหละค่ะ เนี่ยเดี๋ยวให้ดูชัดๆนะคะ เนี่ย เห็นไหมคะ ก็ทำให้ข้าวมันเย็นเหมือนเหมือนปกตินะคะ เนี่ย ทำไปมาใช้ช้อนนี่แหละค่ะ ชีวิตง่ายดี <laughs> เสร็จสับเรียบร้อยนะคะ เนี่ย ปล่อยให้เย็นให้เขาระบายความร้อนออกไปนะคะ นี่ทานได้แล้ว นี่แหละค่ะวันนี้ข้าวเหนียวอันโอชะของคุณรตี เสร็จ เรียบร้อย เนี่ย นี่กระติบข้าวอยู่นี่ <laughs> นี่ นะคะ เรียบร้อยค่ะ ก็เป็นอันว่า ประสบความสำเร็จนะคะ ในการที่คุณรตีนึ่งข้าวเหนียวในเตาไมโครเวฟ ง่ายง่ายเห็นไหมคะ เนี่ย ง่ายง่าย ปั้นก็ได้ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ไม่ติดมือเลย นี่ก็เพราะว่าเราใส่น้ำมันเข้าไปด้วยไงคะ มันก็เลยไม่ติดมือ <laughs> ดีอ่อนซ่อนเจ้าของเก่งให้ เบิ่งดูหนึ่งข้าวเหนียวในเตาไมโครเวฟกับเป็นไหม สะออนเจ้าของ นะคะ เสร็จแล้วนี่ค่ะ ก็จะห่อแบบนี้ กระดาษนี้คือเขาเก็บความร้อนได้ด้วยนะคะ เขาก็ช่วยให้ข้าวอุ่นได้นาน <laughs> ใส่กระติบค่ะ เรียบร้อย เสร็จวันนี้จะได้กินข้าวเหนียวแล้วค่ะ ไปค่ะ